มะม่วงค่ะ อันนี้คือแก้วขมิ้น อันนี้คือแก้วขมิ้นกำลังออกใหม่เยอะมาก แต่แต่ดูดูดู อันนี้ออกใหม่เรื่องของออกใหม่ แต่ดูของออกเก่าก่อนดูเนี่ยนี่ เลิศมากเลิศมากเลยอ่ะดูดิโอ้โหมาตามมาค่ะตามมาค่ะ ว่าจะตัดว่านี่คือว่าอยากจะไปดองอ่ะใครทำเป็นมากมะม่วงดองช่วยบอกหน่อยดีนะคะเพราะว่าไม่รู้ ฮะ นี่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 คุณดูนี่เห็นไหมคะ มันไม่ได้มีคือผ่านมาเนี่ยคือนี่ที่ผ่านมานะคะนี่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 ยังมีอยู่เดี๋ยววันเดี๋ยวว่าจะตัดแล้วนะนี่ให้เห็นแค่นี้บนหัวนะคะส่วนที่อันนั้นนะคะยังยังไม่สุกค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงไหมครับผมจะได้ไปดูข้าวเหนียวให้
ข้าวเหนียวมะม่วงอ๋อ คือตั้งใจว่าจะทำเองอะค่ะข้าวเหนียวมะม่วงแต่พระมารดาบอกให้ไปซื้อกินเถอะมันง่ายกว่าคิดดูสิว่าอะไรกันเนี่ยนี่เดี๋ยวนะปิดไร่เราก็จะเมาส์มอยดูดิ พระอาทิตย์ยามเย็นสุพรรณบุรี
แต่ไม่ตรงใจ
อ้ายเลิศมากดูดิ นี่นะคะพระอาทิตย์ยามเย็นสุพรรณบุรีอันนี้แม่กบค่ะส่วนอันนี้มะม่วงจากไร่แม่นะคะเดี๋ยวนะคะ โอ้ย คือคืออยากจะบอกว่า มันสวยทุกลูกอ่ะคิดดูดิเนาะ มันสวยทุกลูกสวยมากๆคือแบบจนไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงถึงถึงความสวยความธรรมชาติที่อยู่กับเนี่ยเนี่ยแหละความสุขของแม่เลิศเนาะธรรมชาติของแม่คือแบบนี้เนี่ยของในเนี้ยนะโอ้ยมันเยอะไปหมดเลย กินได้แล้วอันนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวจะให้ดูแต่ละลูกของแม่นะคะนี่อันนี้คือสุกจากต้นซึ่งสามารถกินได้เลยนะคะเนี่ย หอมมาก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 จนถึงมากที่สุดเดี๋ยวเราก็จะได้กินมะม่วงนะคะอันนี้พามาเที่ยวชมบรรยากาศสุพรรณบุรีบ้านแม่ค่ะ ช่างมีความสุขที่สุดเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะดูดิพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อันนี้คือนาข้าวนะคะดูนี่เฮ้ยมีข้าวออกรวงแล้วด้วยนะ แม่อยากจะไปเก็บภาพบรรยากาศไปฝากจังเลยนะคะใครที่แบบว่าไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้อยู่กับธรรมชาติลักษณะแบบนี้ดูดิพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเย้ มีความสุขที่สุดลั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 ดนี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านแม่สุพรรณบุรีหลายคนชอบนะหลายคนอยากอยากจะชิลๆบรรยากาศแบบนี้นะคะทำได้นะคะเนี่ยแม่กบก็มาทำแบบเนี้ยแล้วมันก็มีความสุขดูดิ ว้าว จุ๊บพระอาทิตย์นะคะ ดูดิ เลิศเนาะสุดยอดแล้วนะคะนี่แหละ หาความสุขได้เรียบๆไม่ง่ายอย่าเยอะ อย่าเยอะเขาบอกว่าเยอะมากอุตส่าห์แล้วใครเปิดบ้านไว้ให้เรารอรับเลยเหรอจ๊ะ <laughs> ถึงบ้านเราแล้วค่ะอันนี้บ้านกบค่ะดูสิคะ เขียวอือเลยค่ะเพราะว่ากบชอบสีเขียวค ค่ะ เขาก็เลยต้องเขียวนะคะ นี่นี่นี่พาไปดูตรงนี้ ปิดแล้วเหรอน้อง อ๋อแค่แค่ปิดก็ได้ปิดก็ได้ไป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 ไม่ได้พาไปแวะเวียนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีนอกจากเหนือจะไปเก็บมะม่วงมาแล้วเนี่ย ดูดิ ดู มันก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะ เพราะว่าอุ้ยแต่ละเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นนี่โอ้โหรถไม่ได้เลยนะ เสียดายมากเพราะว่ารอบแรกได้ขนาดนี้นะคะ ชิลสุด อากาศถึงจะร้อนนะ แต่มันก็ร้อนอย่างมีความสุขจ้า โอเค ไปค่ะ ไปค่ะ ไป ไป ไป